อ่าเป็นของผิดกฎหมายด้วยเนาะ
ทำการโอนสายของท่านไปยังเจ้าหน้าที่สน.เมืองเชียงใหม่เรียบร้อยแล้ว
ตรงนี้ครับเป็นข้อมูลตรงนี้ครับที่ลูกค้าต้องนำมาแจ้งความหรือว่าลงบันทึกประจำวันกับสถานีที่เกิดเหตุการณ์ไว้ก่อนครับ ทางบริษัทสีของเราครับจะทำการบันทึกเสียงการสนทนาระหว่างพนักงานกับลูกค้าเอาไว้ตลอดเวลานะครับ
ครับครับ
ที่เป็นเสียงนี้คุณลูกค้าสามารถนำไปใช้ในการแจ้งความได้
ครับ
คุณลูกค้าสามารถยืนยันทางเราอีกครั้งได้ไหมครับ ว่าคุณลูกค้าไม่ได้เป็นผู้จัดส่งพัสดุชิ้นนี้
ผมผมไม่ได้เป็นคนจัดส่งครับ
ถ้าคุณลูกค้ายืนยันว่าเป็นความจริงนะครับ ทางเราได้ได้ทำการประสานงานไปยังสถานีตำรวจภูธรเชียงใหม่ครับ
ครับ
เพื่อให้ได้ทำการต่อไปผู้ลูกค้าได้ทำการแจ้งความกับสถานีในท้องที่ที่เกิดเหตุการณ์ก่อนนะครับ
ครับ
เพื่อที่ให้เขาจะได้ลงพื้นที่ในตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ทางดีแล้วนะครับ
อ๋อครับงั้นก็ฝาก
การต่อสายครั้งนี้นะครับ ไม่
ครับ
คือการต่อสายครั้งนี้นะครับ ไม่มีค่าบริการใดๆ
ครับ
คุณลูกค้ามีความประสงค์ทางเราดำเนินการไหมครับ
แล้วกันบริษัทก็แจ้งความไปเลยครับ DHL ผมก็บันทึกเสียงผมไว้แล้วก็แจ้งไปเลย
อ่าก็ตรงนี้ครับผมจะได้ให้คุณนะทำการประสานงานกับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับหรือว่าทางสถานีตำรวจนะครับ เพื่อให้คุณได้แจ้งความนะครับ
ครับ
ตรงนี้คุณสะดวกเดินทางมาไหม
หนังสือเดินทางนะครับ
คุณคุณสะดวกเดินทางมาไหมครับ
ของ ผมผมอยู่ไกลอะครับ ผมผมอยู่นู่นนะผมอยู่ใต้อะนะผมไปไม่ได้
อ่าถ้าตรงนี้ ถ้าตรงนี้คุณไม่สะดวกนะครับ ผมได้ทำการโอนสายไปทางสถานีตำรวจให้คุณลูกค้าครับ เพื่อมีความสะดวกครับ
ครับ
โอเคครับตรงนี้คุณลูกค้ากันนะถือสายรอสักครู่นะครับผมทำการวางสายนะ
โอน ได้ครับ
ขณะนี้ทางเราได้ทำการโอนสายของท่านไปยังเจ้าหน้าที่สน.เมืองเชียงใหม่เรียบร้อยแล้ว กรุณารอสักครู่ ขณะนี้ทางเราได้ทำการโอนสายของท่านไปยังเจ้าหน้าที่สน.เมืองเชียงใหม่
สวัสดีครับสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ครับ
สวัสดีครับ เมื่อกี้ DHL แจ้งมา
ครับผมติดต่อเรื่องอะไรครับ
เมื่อกี้ DHL แจ้งมาบอกว่าผมส่งของผิดกฎหมายอย่างเงี้ยประมาณนี้
อ่า
ครับ
ส่งอะไรครับไหนลองลองลองเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังหน่อยนะว่าเกิดอะไรขึ้น
ส่งของอะไรอะหนังสือเดินทาง ATM ซุกซ่อนไปในเสื้อผ้าอะไรเนี้ยครับ ครับมันก็ประมาณประมาณว่าอ่า DHL แจ้งมาบอกว่าอ่าในผมที่ผมจดไว้ก็คือ DHL เชียงใหม่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตสาขาเชียงใหม่ไอตำบลหานยาวอะไรนะครับ
คร่าวๆก่อนก็ได้เนาะว่า
ครับ
เอาคร่าวๆก่อนก็ได้เนาะเพราะว่า.